อ่าสวัสดีครับกับอู Chao Service นาทวินนะครับนะ วันนี้ก็มีฟอร์ดเครื่องดูราทอกนะครับนะคันนี้ คันนี้ลูกค้าก็ได้ทำการล้างมาเองนะครับนะวิ่งวิ่งดับครับคันนี้ สตาร์ทติดดับ ครับ คันนี้ก็ล้างมาทางอู ทางร้านก็ได้เอาเครื่องวิเคราะห์เข้าไปเช็คดูนะครับนะ ครับก็มันเป็นระบบน้ำมันนะครับนะคันนี้เป็นแรงดันน้ำมัน ก็ลองทำการทอด ใส่กล่องโซล่ามาเลยนะครับนะใส่กล่องโซล่ากันสักครู่ครับคันนี้ ครับ ก็ได้เปลี่ยนตัวใส่กล่องโซล่าลองติดเครื่องแรกก็ไม่อายนะครับนะ ก็ลาย เช็คเลยระบบ หัวชีต หัวชีตก็ไม่มีปัญหาเลยครับโอเคดี ก็มาเลยที่รางนะครับนะ ราง แรงดันรางไม่ป้อนครับนะคันนี้ครับมีปัญหากับตัวรางคันนี้ ครับก็ได้ลองเอา ใช้สวิตช์ตรงไม้กับเรนครับตัวนี้นะนี่ตัวไอสวิตช์รางนะครับนะ ก็เป็นนั้นว่ามันเป็นที่ตัว สวิตช์รางตัวนี้ครับนะ ตัวนี้ ครับนั้น อันนี้ของเก่านะครับนะของเก่า ไอโนได้ทำการเปลี่ยนของไม่เลยนะครับนะอันนี้ของเก่าครับเป็นที่สวิตช์รางตัวนี้ครับนะ ก็ไซส์แต่คันนี้มันขึ้นช่องโค้ดนะครับนะมันมีโค้ดไอตัวบาโรเมติกกันครับ คันนี้บอเครื่องติดดี อ่าเปลี่ยนสวิตช์รางเรียบร้อยแล้วเครื่องติดดีปลายวิ่งได้เรียบร้อยเม็ดแต่พอเหยียบ พอจังหวะกดคันเร่งพอยกคันเร่งครับ ไกวเครื่องโชว์เลยครับไกวเครื่องโชว์ได้ ครับก็มีโค้ดนึงก็คือ อ่าเป็นดีตัวนี้กันครับ ตัวนี้เป็นที่ตัวบาโรนะครับนะ ตัวไอควบคุมไอ ตัวประมวลผลอากาศใน นี่ครับในตัวถอยดีนะครับนะนี่ตัวนี้ ครับตัวนี้ ไอตัวนี้เป็นเวลา จังหวะที่ว่าเรายกคันเร่งนะครับนะไฟเครื่องโชว์เลยเลยครับ แต่ไม่ดับนะครับไอตัวนี้ตัวบาโร แต่ไฟเครื่องมันจะโชว์ครับเหยียบไม่ขึ้นตัวนี้ครับ ตัวนี้ สื่อของแต่ไหมครับใช่ครับตัวนี้ก็ ปันบาทครับเก๋ๆต้องบัตรไหมครับ ครับก็เคสนี้ก็ คงจะไม่มีได้มาครับ ส่วนมากรถตุกกันมันจะมีปัญหา บาโรนี่ที่ที่ขี้เสียขี้เสียครับมันจะเป็นขี้กระเมาเนี่ยครับนะ พอพวกถอยดีนะครับ พวกถอยดีเนี่ยจะขี้กระเมามาครับ ถ้าเราล้าง ถึงระยะเวลาครับ ประมาณสักเซนว่าโลครับ เราทอดมันล้างทันทีครับ ซึ่งพวกไอ้บาโรนี่ครับมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยเสียครับพอส่วนมากติดเสียเสียจากเกิดที่ว่านั่นนะครับขี้กระเมาในตัวดีครับอุดตันอยู่ครับในนี้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผมเก็บสัตว์ได้เลยครับตามหลักมันจะมีเดือยเอาหล่อกันตัวนี้ครับ ครับ ก็เคสนี้คงจะไม่มีอะไรครับนะแกมาแชร์ประสบการณ์ กับรถของไอ้ดูอ่าฟอร์ดดูราทอนะครับนะ เครื่อง ตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องหัวฉีดมาครับตัวนี้ โดยมากครับคันนี้ <coughs> ก็ ฝากใหม่ไม่มีอะไรมาครับส่วนมากจะเป็นเรื่องระบบน้ำมันนะครับนะที่มีปัญหาส่วนมากรถ ขยันเปลี่ยนใจกลองโซล่า ตาเทอร์โบ ก็ตาเทอร์โบก็ขยันเปลี่ยนใจกรองอากาศครับนะ ไม่ว่า อย่างนั้นนะครับนะเราก็ขยันดูแลครับ ป่าไปสั่งเขา เช็คตามระยะตลอดครับรถไม่ค่อยมีปัญหาครับผมนะครับมันจะอยู่กับเราตลอดไป ยาวๆเลยครับผมนะครับแต่เราดูแลดีๆครับผม เมื่อคนนะครับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ก็เพียงแต่ควักไว้แค่นี้ครับนะกับฟอร์ด ดูราทอล์กตัวนี้ครับนะสตาร์ทติดดับติดดับครับ คือสรุปว่าเป็นที่ ที่มีปัญหาก็คือเป็นที่สวิตช์รางครับผมนะครับเปลี่ยนสวิตช์รางก็เรียบร้อยครับโอเคครับก็ ถ้ามีสาระมีประโยชน์อ่า ก็ช่วยควักกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามอู่ Chao Service กันครับนะ ครับก็ขอสวัสดีครับ